สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติรายการประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับจะพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวที่ในจังหวัดอำนาจเจริญในเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 เมษายน 2567 ครับท่านผู้ชมครับจะพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอเสนางคณิคมครับมีนายมหัดมงคลนายอำเภอเสนางคณิคมครับเป็นนายอำเภอวัฒนธรรมครับก็พา ครับผู้นำท้องถิ่นครับกำนันผู้ใหญ่บ้านและครับประชาชนครับได้มารดสงน้ำพระนี่ครับมาที่ วัดภูถ้ำพระโพนทองจากนั้นก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้และครับก็เดินทางมาครับสงน้ำพระครับเฮผ้าสีเหลือง ที่เจดีย์ครับธรรมรังสีนี่ครับท่านผู้ชมครับก็จะขอพรพระเพื่อเป็นสิริมงคลให้อยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ชมครับก็จะ สงน้ำพระรูปเหมือนครับมีไปหลายวัดครับที่ในอำเภอเสนางคณิคมนี่ครับท่าน นายอำเภอเสนางคณิคมครับนายมหาดมงคลก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่านี่ก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวอำเภอเสนางคณิคมซึ่งได้สืบทอดกันมายาวนานครับนี่ก็แห่ผ้าสีเหลืองมาห่อเจดีย์ครับเพื่อว่าเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวและการงานมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนี้เป็นความเชื่อของในชุมชนครับท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเห็นได้ว่าครับสงกรานต์ปี 2567 ครับณอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญ